จากประสบการณ์ของพี่ตรงเนี้ยแล้วก็มาจับสตาร์ทอัพด้วยและสิ่งที่เป็นโมเดลอยู่ใน VRTwinS ด้วยเนี่ยพี่พอจะบอกได้ไหมครับว่าวันนี้อุตสาหกรรมหรือธุรกิจจากนี้เป็นต้นไปในอนาคตเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนอะไรเป็นโมเดลที่ถูกต้องสำหรับที่เราจะทำธุรกิจได้อยู่ได้อย่างนาน
จริงๆต้องบอกว่าเทคโนโลยีพัฒนาเร็วมากมันอยู่ที่ว่าเราสามารถจะเอาเทคโนโลยีนั้น
ๆครับ อ่าฮะ
มาช่วยพัฒนาธุรกิจ
ครับ
ของเราได้อย่างไร
อืม
เพราะทุกธุรกิจทุกอุตสาหกรรมนะ
อ่า
เทคโนโลยีมันไม่เหมือนกันนะฮะมันก็แตกต่างกัน
ใช่ครับ อืม
ธุรกิจยิ่งซับซ้อนเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
จะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่า
ครับ
นะฮะก็ถัดๆลงมาเรื่อยๆเพราะที่ขาดไม่ได้คือต้องติดตามเทคโนโลยีให้ทัน
ต้องติดตาม ครับ
นะครับแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับงานที่เราทำไม่ว่าจะอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรหรืออยู่ในธุรกิจอะไร
ครับ อ่าฮะ ครับ
นะฮะเช่นบอกว่าตอนนี้ที่บอกธนาคารจะถูก disrupt อะไรต่างๆนะฮะบิตคอยจะมาทำอะไรคือถ้าติดตามดูดีมันก็ต้องมีทางออกแหละมันอยู่ที่ความเชื่อ
ใช่ใช่ ถูก อ๋อฮะ
นะครับแล้วอยู่ที่ว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องมองให้ออกว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนที่บอกว่าสตีฟ
อืม
จ็อบส์นะฮะพลิกโฉมเลย
ครับ อ่า
นะเพราะเขามองออก
พอก็มองออกอืมอ่า
แล้วเขาเชื่อ สำคัญตรงนี้นะฮะคือต้องเชื่อด้วย
ต้องเชื่อด้วย
คนอื่นไม่เชื่อไม่เป็นไรนะแต่เขาเชื่อ
แต่ตัวก็ต้องเชื่อ
แล้วก็มุ่งมั่นนะฮะในสิ่งที่เขาเชื่อและก็จะสำเร็จ
<laughs> อ๋อ ครับ อืมฮะ
นะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ผมเคยทำมาแล้วก็เคยประสบความสำเร็จก็เพราะความเชื่อนี่แหละ
ครับ นี่คือหลักหรือแกนในการที่เราเวลาเราเป็นนักจ้างลูกจ้างมืออาชีพเราก็ต้องเชื่อในจุดนี้ด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับแต่ถ้าถามพี่ตรงๆสุดท้ายคือว่าวันนี้พี่ตัดสินใจไม่ผิดใช่ไหมครับที่จะเป็น Startup at 60
ต้องบอกว่าไม่ผิดแน่นอนฮะเพราะว่าสนุก
ไม่ผิด ครับ
สำคัญที่สุดเลยคือทำแล้วสนุกนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะได้เงินคืนหรือไม่ได้เงินคืนนี่อันนี้ไม่รู้นะฮะแต่มันเป็นเงินของเราไงฮะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
เราไม่ได้เอาเงินคนอื่นมาทำ
อ่าฮะอ่า
นะฮะวันนี้เราก็โอเคแล้วผมยังเชื่อว่านะฮะถ้าตราบใดที่เราสามารถจะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้
ครับ ครับ
ซึ่งยังไม่มีใครทำ
อ่าฮะ
และเราทำก่อนและทำเร็ว
อ่าฮะ ครับ
เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ